วันนี้พี่ต่อจะมาสอนเทคนิคการกลับตัวผีเสื้อออกกรรเชียง จะทำยังไงให้เร็วให้แรงและไกล มาติดตามกันเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวน้องๆเรามาดูกันเลย เวลาพี่กลับตัวยังไง เดี๋ยวพี่จะสอนเทคนิคให้ฟังให้ให้ดูนะครับ อ่า นี่เป็นภาพรีเพย์นะครับ อย่างแรก เวลาที่พี่เข้าทำอย่างแรกเลย เข้าให้เต็มสโตรกนะครับ เข้าเต็มสโตรกก็คือแขนเหยียดถึงขอบสระพอดี เพื่อความแรงในการที่เราต้องส่งแรงออกไป ก็นึกถึงเวลาเราโยนลูกเทนนิสเด้งเข้า แล้วก็เด้งออกมาหาเรานะครับ อย่างที่สองคือลำตัวเราเหยียดตรงในท่า streamline นี่คือหลักง่ายๆ แล้วเวลาเรากลับตัวทุกท่าเราสามารถใช้ได้หมดนะครับ แล้วถัดไปคือการชักเข่าให้เร็ว อ่า ส่วนใหญ่คือเราจะลืมชักเข่ากันนะครับ เราจะดึงแขนแล้วรีบยกตัวกันเข้าไปกันตลอดนะครับสำหรับพี่พี่ชักเข่าเข้าไปเลย ชักเข่าหาขอบสระให้เร็วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูจากด้านหน้า ในลักษณะของมือเนี่ย มือเราทำยังไงบ้าง มือของเราสมมติเราหันขวาเราถัดขวา อย่างของพี่หันขวา พี่ก็ชักมือขวานะครับ เห็นว่ามือขวาพี่ไปและแนบลำตัวชิดติดลำตัวไว้ตลอดนะครับ มือซ้ายเนี่ยข้างซ้าย ข้างซ้ายของพี่ ตาพี่จะมองมือไว้ เพื่อไม่ให้เรายกตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็พอเราใช้ชักมือชักเข่าเข้ามาหากันแล้ว เราเหวี่ยงมือไปข้างหลัง ให้เราต้องเหวี่ยงมือไปหลังใบหูนะครับ และเอนตัวไปข้างหลัง สายตาเรามองขึ้นไปที่หลังคา ถ้ามุดที่สระแข่งเรามีหลังคาเรามองขึ้นไปเลยนะครับ มองตามแนวหลังคาไปนะอ่าสุดท้ายในการที่เราถีบออกนะครับ ถีบออกจากขอบสระ เวลาถีบออก ให้นึกถึงว่าเราทำตัวให้ขนานกับพื้นสระมากที่สุดนะครับ แล้วก็ถีบออกปึ้งนับหนึ่งแล้วเริ่ม streamline ในท่ากรรเชียงต่อไปนะครับ เทคนิคพวกนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆที่พี่ใช้ทำเสมอเวลาแข่งนะครับ แล้วมันทำให้ประสบความสำเร็จอ๋อและอย่าลืมนะครับ ในการกลับตัวที่ดี เราควรใช้เวลาตั้งแต่มือแตะจนถึงเท้าถีบออกเนี่ยไม่เกินหนึ่งวินาทีนะครับ เวลาตอนที่พี่ซ้อมพี่ก็ออกประมาณใช้เวลาประมาณสัก ศูนย์จุดเก้า วินาที พี่ก็ถีบออกมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องประหยัดเวลานะครับ เห็นไหมลองดูดูนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปที่ได้รับชมกันไป อย่าลืมนะครับขั้นตอนที่สำคัญในการกลับตัวผีเสื้อออกกรรเชียงมีทั้งหมดสี่ขั้นตอน คือ หนึ่ง ว่ายผีเสื้อเข้าให้เต็ม stroke สอง ชักหัวเข่าเข้าหาขอบสระให้เร็ว สาม ไม่ยกตัวขึ้นสูง และ สี่ ถีบออกเหยียดตัวตรง นับหนึ่งและเริ่มซิมลายกรรเชียงออก น้องๆอย่าลืมนำไปฝึกกันนะครับ และพบกันใหม่กับพี่ต่อและจบยศมาเจือในรายการ Toruswimming ทุกวันเสาร์สามทุ่มตรง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ